เอาละฮะ เดี๋ยวเรามาชิมกัน เริ่มด้วยนี่นะฮะ ประการแรก บีบมะนาวก่อน มะนาวนี้เอามาจากลำปลายมาศนะฮะ ลูกใหญ่ๆ นะ น้ำนี่เยอะมาก อื้อหือท่านผู้ชมฮะ แล้วหอมกลิ่นมันไม่ใช่เหมือนกับมะนาวลูกเล็กๆนะ มันเป็นมะนาวมะนาวใหญ่ที่ลูกเนี่ย ลูกใหญ่อะแต่ว่ากลิ่นหอมมากเลยนะ อ่ะโอเคครับ ต่อไปก็ราดด้วย นะครับ
พอแล้วชิมก่อน
อ๋อชิมก่อน
ถ้าอยากให้มันแบบไอ้เนี่ยค่อยราด
อ๋อให้ชิมก่อนแล้วถ้าถ้านัวแล้ว ยังไม่นัวเนี่ยค่อยค่อยราดนะ
อยากให้มันฉ่ำๆก็ราด เราถึงแม่จะทำพอดีแล้วแต่คนชอบคนฉ่ำ
อืม อืมอืมท่านผู้ชมอะ
คนไม่พอไข่ไป
ดูซับเส้น เหนียว บอกว่าถ้าท่านเดี๋ยวก็ยัดปรุงชิมก่อน นะฮะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
อือหือคุณแม่ราดให้หน่อย
ใจนี้น้อยกลางฟ้า
อร่อย
นะครับน้ำอืม นี่นะฮะ คลุก เคล้า นะฮะ เอาละโอเค
แล้วหนูกินปลาแซลมอนนิดๆแล้วหนูก็ทำตกหนูก็ไป
อ่ะ อือหือ เส้นนุ่มมาก มีมือขยันมาช่วย
ให้มันจะยืดตรงนี้แล้วค่อยน่ากิน
อืม อืมท่านผู้ชมครับ ผมบอกเลยฮะ นัวมากอร่อยมาก นะฮะ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวแห้งนะฮะ แล้วมีแคบหมูด้วย สุดยอดแห่งความอร่อยเลยนะฮะมาสั่งได้เลยนะครับที่ร้านนี้เลยนะ
โอ้ไม่ได้ทำขายเด้อทำกิน
อ๋อไม่ได้ทำขายทำกิน อือหือเสียดายมาก อร่อย
นี่ไงฉันรู้แล้วจะทำอะไรเลี้ยง
อืม
ที่ทำงานเธอนี่ไงง่ายๆดีไหม
อืม ดี
อย่าให้หนูทำอะไรที่มันยาก
ถ้ายากเธอเยอะ
ๆเธอชอบไม่ใช่เหรอ
อืม อือหือ
ไปซื้อไอ้เส้นเล็กมาซื้อต้องไปพี่ไปพี่ไปละ
เอาแม่
ไม่ไม่ไป หนูไม่เชื่อกันพี่ เอางั้นหนูซื้อกับพี่พี่หนูไม่สี่สิบบาทนะ
จำ
ก็